ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขสมดุล รายการความรู้ที่จะนำมาเล่า มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพให้กับทุกคน วันนี้นะครับมีเรื่องอะไรเราไปฟังคุณ AI กันเลย
เวลาพูดถึงคำว่า superfood เนี่ยนึกถึงอะไรกันครับ ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นของแพงๆ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศใช่ไหมล่ะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่มันแบบว้าวกว่านั้นเยอะ แล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามกันดูเล่นๆนะครับว่า superfood เนี่ยหน้าตาของมันเป็นยังไง เป็นเมล็ดเจียเล็กๆไหม หรือว่าเป็นควินัว คือภาพจำของพวกเราส่วนใหญ่อะนะ มันมักจะไปผูกอยู่กับอะไรที่ดูแบบ exotic นิดๆ มาไกลๆหน่อยๆ
แต่จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าเกิดว่าของที่มีคุณค่าทางอาหารสูงที่สุดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็คือของที่อยู่ในครัวของเรามาตลอดเลย หรือว่าหาซื้อง่ายมากๆ ตามตลาดแถวบ้านเรานี่เอง
เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเปิดกรุสมบัติที่ซ่อนอยู่ในบ้านเรากัน มาดูกันครับว่าอัญมณีชิ้นแรกเนี่ย มันคืออะไร
ฉายาของมันก็คือ คาเวียร์สีเขียว โห แค่ชื่อก็ฟังดูแบบ ไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือฉายาของ superfood ไทยตัวแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ มันก็คือไข่ผำหรือที่ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Wolffia globosa ครับผม แล้วต้องบอกก่อนเลยนะว่านี่ไม่ใช่สาหร่ายนะครับ แต่มันคือพืชดอกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกอ่ะโอ้โห แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ในระดับนานาชาติเนี่ยเขาให้การยอมรับเลยนะครับ ว่าเป็น superfood แห่งอนาคตกันเลยทีเดียว
คำถามคือ แล้วอะไรที่ทำให้มันสุดยอดขนาดนั้น อย่างแรกเลยนะ คือเรื่องโปรตีนครับ ไข่ผำเนี่ยโปรตีนสูงมาก แล้วไม่ใช่แค่สูงธรรมดานะ แต่เป็นโปรตีนที่สมบูรณ์แบบด้วย คือมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนเลย ซึ่งโหหายากมากๆนะครับในพืช ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังอัดแน่นไปด้วยแร่ธาตุสำคัญๆอย่างธาตุเหล็ก แคลเซียมสังกะสี แล้วก็ยังมีโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 วิตามินต่างๆ สารต้านอนุมูลอิสระ คือมาเต็ม เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วของจริงเลยครับ
โอเค ไปต่อกันที่สมบัติชิ้นที่ 2 กันเลยครับ ชิ้นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ 2 ฉายาที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ คือต้นไม้มหัศจรรย์ แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งธรรมชาติ
และนั่นก็คือมะรุมของเรานี่เองครับผม เอ๊ะแล้วทำไมถึงถูกเรียกว่ามหัศจรรย์ล่ะ ก็เพราะว่าทุกส่วนของต้นมะรุมเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับ แล้วลองดูข้อมูลทางโภชนาการสิครับ วิตามินซีสูงกว่าส้ม แคลเซียมก็สูงกว่านม โพแทสเซียมก็มากกว่ากล้วยไปอีก ยังไม่พอ ยังมีสรรพคุณช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดความดัน แถมยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย โอ้โห ครบเครื่องจริง ๆ ครับ
เอาละครับ พอเห็นตัวอย่างกันไป 2 อย่างแล้ว ทีนี้เราลองมาดูข้อมูลที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นตัวเลขกันแบบชัดๆ บ้างดีกว่า จะได้เห็นกันไปเลยว่าพลังที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน
เริ่มที่อันนี้เลย พลังของมะขามป้อม รู้ไหมครับว่ามีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 20 เท่า ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 20 เท่า แค่นี้อย่างเดียวนะ ก็ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันได้แบบมหาศาลแล้วครับ ยังไม่หมดครับ มาดูอันนี้ต่อเลย งาดำของที่เราคุ้นเคยกันดีมากๆนี่แหละ รู้ไหมครับว่ามีแคลเซียมสูงกว่านมวัวถึง 6 เท่า 6 เท่าเลยนะ โอ้โห สุดยอดแหล่งแคลเซียมบำรุงกระดูกชั้นดีเลยครับ
ทีนี้คำถามก็คือ แล้วพลังของพวกนี้มันมาจากไหนกันล่ะ คำตอบมันซ่อนอยู่ในสารประกอบสำคัญที่อยู่ข้างในนั่นเองครับ อย่างเช่น ในขมิ้นชันเนี่ยก็จะมีสารที่ชื่อว่าเคอร์คูมิน ตัวนี้แหละครับที่ช่วยต้านการอักเสบได้แบบสุดยอดเลย หรืออย่างในกะเพราก็จะมียูจินอลที่ช่วยลดความเครียด ช่วยเรื่องการย่อยอาหาร หรืออย่างผักเชียงดา ก็มีกรดจิมนามิก ที่มันไปช่วยยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลได้ นี่แหละครับ คือเบื้องหลังทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้ของพวกนี้มันทรงพลัง
โอเค พอรู้ข้อมูลกันแน่นขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะเอาความรู้พวกนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงล่ะ ไม่ยากเลยครับ เรามาดูขั้นตอนง่าย ๆ กัน
ลองเริ่มจากกลยุทธ์ง่ายๆ 4 ข้อนี้ดูก่อนก็ได้ครับ ข้อแรกเลยนะ แค่ลองสำรวจ เดินตลาดใกล้บ้านครั้งต่อไป ลองสอดส่องดูว่ามีวัตถุดิบท้องถิ่นอะไรน่าสนใจบ้าง ข้อ 2 เพิ่มความหลากหลายให้กับอาหารในแต่ละมื้อของเรา ข้อ 3 ปรุงเป็นประจำครับ คือทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปเลย และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือความสมดุลครับ อย่าลืมทานควบคู่กับอาหารหลักให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะครับ และที่พูดมาทั้งหมดนี้บอกเลยว่าเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ จริง ๆ แล้วยังมีขุมพลังใกล้ตัวอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นฟักข้าวที่ดีต่อผิวมากๆ ใบบัวบกที่เขาว่าช่วยเรื่องระบบไหลเวียนเลือด กระเทียมดีต่อหัวใจ ขิงข่าช่วยเรื่องย่อยอาหาร หรือแม้กระทั่งมะพร้าวธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เป็นแหล่งเกลือแร่จากธรรมชาติที่ดีมากๆเลย
เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานี้นะครับ มันกำลังพาเราไปสู่ข้อสรุปแล้วก็มุมมองใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือ อนาคตของการดูแลสุขภาพที่ดีเนี่ย บางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลยครับ
เพราะว่าสุขภาพที่ดีอย่างแท้จริงอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ของที่ต้องนำเข้าเสมอไปนะ แต่มันคือสิ่งที่สืบทอดกันมา ผ่านภูมิปัญญา ผ่านวัตถุดิบท้องถิ่นพูดง่ายๆคือมันเป็นมรดกทางโภชนาการที่อยู่รอบๆตัวเรามาโดยตลอดนั่นเองครับ
และสุดท้ายอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจมากๆครับว่า แล้วในครัวของเราล่ะ หรือในตลาดแถวบ้านที่เราเดินกันอยู่ทุกวัน มันยังมีสมบัติล้ำค่าอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง ไม่แน่ว่าการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ครั้งต่อไป อาจจะเริ่มต้นขึ้นง่าย ๆ จากจานอาหารมื้อหน้าก็เป็นได้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณ AI ถ้าหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและอยากกลับมาสู่จุดที่สมดุล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับพวกเรา ที่ สุขสมดุล